นักคุณจบกูนี่ นบัตรมานบัตร
18 78พี่น้อง
มีความรู้สึกว่า ใจหาย
ค่ะ
ที่ ตกใจอ่ะที่ว่าไม่คิดว่าท่านจะ สวรรคต ในตอนเช้ามืดวันนี้นะครับ
อืม
ซึ่งผมก็ ในความรู้สึกก็คิดว่าคนไทยทุกคนก็คงจะเสียใจ
ค่ะ
ที่ สมัยที่ท่านยังดำรงชีวิตอยู่ท่านได้ทำคุณประโยชน์ให้กับ ประเทศไทยเป็นอย่างมาก ซึ่ง หลังจากนั้นก็ ท่านก็ได้ ติดตาม เหตุการณ์บ้านเมืองมาโดยตลอด ในฐานะที่ผมเป็นคนไทยแล้วก็พวกที่มาวันนี้ก็ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดีและแสดงไว้อาลัย อยากให้ท่านไป สู่สวรรค์ชั้นวิมาน สวรรคาลัยนะครับ
อ่าพอ
ในนามของ
ค่ะ
เนี่ย ของ ชมรม คนปราจีนปกป้องสถาบันแล้วก็ร่วมกับ คุณสุวราซึ่ง เป็นประธานชมรมคนรักปราจีน ได้มา จัดทำป้ายเพื่อแสดง ไว้อาลัยกับ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สิริกิติ์ ซึ่ง เรียกว่าที่พวกเราเรียกว่าพระพันปีหลวงนะครับวันนี้เราก็ รวมใจกันในการที่จะ แสดงออกด้วยแล้วก็เอาป้ายแสดงว่าเรานี้มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ
ค่ะขอทราบชื่อค่ะ
ก็จะ แสดงการลึกถึงไปจนถึง ปีเต็มนะถึงปีเต็มจะติดตั้งไว้ปีเต็ม
อืม ค่ะ
ในส่วนผมนี่ผมก็เมื่อเช้าผมก็คิดว่างี้ ผมก็จะบอกกับ พวกที่อยู่ใกล้เคียงนะเดี๋ยวยิ่งอบต.ใกล้เคียงให้เขาขึ้นป้าย แส
อืม
ดงความไว้อาลัยกับ พันปีหลวงด้วยครับ
ขึ้นตรงนี้แล้วขึ้นตรงไหนอีกไหมมีขึ้นอีกไหมคะ
กล่าวว่าเนี่ยผมกำลังจะติดต่อกับอบต.บ้านพระที่ศาลนเรศวร ที่ศาลนเรศวรมันจะมีป้ายใหญ่ผมจะขอร้องทาง
ไม่ใหญ่
องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพระขึ้นอีกนะตรงแยกนเรศวรนะตรง วงเวียน หน้าศาลนเรศวรครับ แล้วคงจะต้อง ติดตามว่าทางจังหวัดเนี่ย เขาได้ดำเนินการอะไรบ้างเราก็จะไปร่วม ครับ
ค่ะ ขอทราบชื่อและตำแหน่งของท่านนะคะ
ผมไม่มีตำแหน่งนะ
ค่ะตำแหน่ง
ผมเป็นข้าราชการบำนาญผมชื่อวิทูล
ค่ะ
นาคเสถียร
ตอนนี้ท่านอายุเท่าไหร่แล้วนะคะ
ตอนนี้ก็ ย่างเข้า 78
ก็มีความรู้สึกสูญเสียค่ะ
อืม
ใน
ค่ะ ยังไงอีกคะ
ฐานะประชาชนนะคะมีความจงรักภักดีแต่พระองค์ท่านมีความ เมตตากรุณาอย่างหาที่สุดไม่ได้กับประชาชนทั่วๆไปค่ะ สูญเสียพระองค์ก็เหมือน สูญเสียเสาหลัก แต่เรายังมีเสาหลักอันอื่นอีกอะค่ะแต่อันนี้ก็ ส่วนนี้ก็เป็นความ รู้สึกเศร้าเสียใจค่ะที่พระองค์ได้จากเราไปแล้ว ก็ขอให้พระองค์ ทรงเสด็จสู่สวรรคาลัยด้วยความสุขอะค่ะ
น้องชื่ออะไรนะคะ
ขอบคุณมากนะคะเตือนใจบุพรรณชาติค่ะ
ชื่อ อายุเท่าไหร่แล้วนะคะ
62 ปี
ครับสำหรับความรู้สึกในวันนี้ที่พวกเราได้มา ร่วมการแสดงออกในวันนี้เวลานี้ นี่ก็คือเรื่องของ ความ รู้สึกที่มันจดจำมาตั้งแต่ เมื่อเรา แรกเกิดและมีชีวิตอยู่เนี่ย เราก็มีพ่อหลวงของเราที่อยู่ในดวงจิตดวงใจ แต่เคียงข้างพระองค์นั่นก็คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในพระองค์ แต่ปัจจุบันนี้ก็เป็นพระพันปีหลวง ซึ่งข่าวที่ได้ทราบ หลังจากที่ตื่นนอนตอนเช้ามาแล้ว ก็มีความรู้สึกว่าตกใจเรื่องของความสูญเสียที่ ก็จะต้องเกิดขึ้นนั่นแหละแต่ว่าเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเมื่อเช้านี้ก็ เป็นอาการช็อกน้อยๆเหมือนกัน นะครับสำหรับผู้คนในครอบครัวก็เช่นเดียวกัน ก็เช้าขึ้นมาก็ติดตามชมข่าวทีวีกันตลอดแม้ว่าข่าวนั้นก็จะออกซ้ำแล้วซ้ำเล่าในแต่ละช่องแต่ละช่องเราก็ยังมีความปรารถนาที่จะ รับฟัง ข่าวตรงนั้นทั้งนี้ก็ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านครับ
ค่ะขอชื่อทราบชื่อค่ะ
ชื่ออนันต์เมตตาไพจิตรครับ
ค่ะตำแหน่งอะไรนะคะมีตำแหน่งอะไรไหมคะ
ตำแหน่งปัจจุบันนี้ก็ เป็นข้าราชการครูเกษียณ และปัจจุบันก็เป็น ประธานชมรม ของผู้สูงอายุ ครับที่ตำบลบ่อทองอำเภอกบินทร์บุรี
ค่ะตอนนี้อายุเท่าไหร่นะคะ
ตอนนี้71ครับ